สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ คุณเคยล้มเหลวไหม เคยรู้สึกว่าทุกอย่างพังหมดแล้ว เหมือนโลกนี้ไม่เคยยิ้มให้คุณเลย ความรู้สึกแบบนั้นมันหนัก มันเจ็บ มันทำให้คุณสงสัยว่าทำไมคุณถึงยังพยายามอยู่ แต่ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิด เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือครูที่ดีที่สุดที่ชีวิตจะมอบให้คุณ ลองคิดดู คนสำเร็จทุกคนที่คุณรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก นักกีฬา หรือศิลปิน พวกเขาทุกคนเคยล้มเหลว บางคนล้มจนแทบหมดตัว บางคนล้มจนคนรอบข้างบอกให้เลิก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาต่างจากคนอื่น ไม่ใช่การไม่เคยล้มเหลว แต่พวกเขาเรียนรู้จากมัน แล้วลุกขึ้นใหม่ ความล้มเหลวมันสอนคุณหลายอย่าง มันสอนให้คุณรู้จักความอดทน มันสอนให้คุณรู้ว่าจุดอ่อนของตัวเองอยู่ตรงไหน มันสอนให้คุณรู้ว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ในชีวิต และเมื่อคุณล้มแล้วลุกขึ้น คุณจะรู้สึกว่า คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณเฉียบคมขึ้น คุณฉลาดขึ้น สิ่งที่คุณเคยกลัว มันไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกแล้วจำไว้ ความล้มเหลวไม่ได้มาหาคุณเพื่อทำลาย แต่มาหาคุณเพื่อเตรียมคุณ เตรียมให้คุณพร้อมสำหรับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า ดังนั้น ถ้าคุณล้ม อย่าโทษตัวเอง อย่าเสียใจเกินไป แต่จงถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม คุณกำลังเดินไปใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง คุณเพียงแค่ต้องกล้าลุกขึ้น อีกครั้ง อีกครั้ง จนกว่าคุณจะถึงจุดที่คุณเคยฝันไว้ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะมองย้อนกลับไป แล้วรู้สึกขอบคุณ ความล้มเหลว ครูที่ดีที่สุดของคุณ คุณเคยล้มเหลวไหม เคยรู้สึกว่าทุกอย่างพังหมดแล้ว เหมือนโลกนี้ไม่เคยยิ้มให้คุณเลย ความรู้สึกแบบนั้น มันหนัก มันเจ็บ มันทำให้คุณสงสัยว่าทำไมคุณถึงยังพยายามอยู่ แต่ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิด เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือครูที่ดีที่สุดที่ชีวิตจะมอบให้คุณ ลองคิดดู คนสำเร็จทุกคนที่คุณรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก นักกีฬา หรือศิลปิน พวกเขาทุกคนเคยล้มเหลว บางคนล้มจนแทบหมดตัว บางคนล้มจนคนรอบข้างบอกให้เลิก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาต่างจากคนอื่น ไม่ใช่การไม่เคยล้มเหลว แต่พวกเขาเรียนรู้จากมัน แล้วลุกขึ้นใหม่ ความล้มเหลว มันสอนคุณหลายอย่าง มันสอนให้คุณรู้จักความอดทน มันสอนให้คุณรู้ว่า จุดอ่อนของตัวเองอยู่ตรงไหน มันสอนให้คุณรู้ว่า อะไรสำคัญจริง ๆ ในชีวิต และเมื่อคุณล้ม แล้วลุกขึ้น คุณจะรู้สึกว่า คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณเฉียบคมขึ้น คุณฉลาดขึ้น สิ่งที่คุณเคยกลัว มันไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกแล้วจำไว้ ความล้มเหลวไม่ได้มาหาคุณเพื่อทำลาย แต่มาหาคุณเพื่อเตรียมคุณ เตรียมให้คุณพร้อมสำหรับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า ดังนั้น ถ้าคุณล้ม อย่าโทษตัวเอง อย่าเสียใจเกินไป แต่จงถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม คุณกำลังเดินไปใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง คุณเพียงแค่ต้องกล้าลุกขึ้น อีกครั้ง อีกครั้ง จนกว่าคุณจะถึงจุดที่คุณเคยฝันไว้ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะมองย้อนกลับไป แล้วรู้สึกขอบคุณ ความล้มเหลว ครูที่ดีที่สุดของคุณ คุณเคยล้มเหลวไหม เคยรู้สึกว่า ทุกอย่างพังหมดแล้ว เหมือนโลกนี้ไม่เคยยิ้มให้คุณเลย ความรู้สึกแบบนั้น มันหนัก มันเจ็บ มันทำให้คุณสงสัยว่าทำไมคุณถึงยังพยายามอยู่ แต่ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิด เพราะความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือครูที่ดีที่สุดที่ชีวิตจะมอบให้คุณ ลองคิดถึงคนสำเร็จทุกคนที่คุณรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก นักกีฬา หรือศิลปิน พวกเขาทุกคนเคยล้มเหลว บางคนล้มจนแทบหมดตัว บางคนล้มจนคนรอบข้างหัวเราะเยาะ บางคนล้มจนคิดว่าคงไม่มีวันได้ลุกขึ้นอีกเลย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาต่างจากคนอื่น ไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่พวกเขาเรียนรู้จากมัน แล้วลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้ง ความล้มเหลว มันสอนคุณหลายอย่าง มันสอนให้คุณรู้จักความอดทน มันสอนให้คุณรู้ว่า จุดอ่อนของตัวเองอยู่ตรงไหน มันสอนให้คุณรู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิต มันสอนให้คุณเข้าใจว่า การล้มไม่ได้ทำให้คุณเล็กลง แต่ทำให้คุณเติบโตและเข้มแข็งขึ้น บางครั้ง ความล้มเหลวก็เหมือนกระจก สะท้อนให้คุณเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ซ่อนอยู่ เวอร์ชั่นที่ยังกลัว ยังไม่มั่นใจ ยังไม่พร้อม และถ้าคุณเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน คุณจะพบว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่เป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลว แล้วลุกขึ้นใหม่ ลองจินตนาการ ถ้าคุณล้ม ทุกอย่างดูเหมือนพังหมด ทุกคนบอกให้คุณเลิก แต่คุณเลือกที่จะลุกขึ้น เลือกที่จะเรียนรู้ เลือกที่จะพัฒนาตัวเอง และก้าวต่อไป วันหนึ่ง ความสำเร็จที่คุณเคยคิดว่าไกลเกินเอื้อม มันจะอยู่ตรงหน้า และคุณจะรู้สึก ขอบคุณ ทุกครั้งที่เคยล้ม ขอบคุณทุกครั้งที่เคยเจ็บ เพราะมันทำให้คุณมาที่จุดนี้ ที่คุณยืนได้อย่างแข็งแกร่งจำไว้ ความล้มเหลวไม่ได้มาเพื่อลดคุณค่าในตัวคุณ แต่กลับมาเพื่อตอกย้ำสิ่งที่คุณยังไม่รู้ สิ่งที่คุณยังทำไม่ถูก สิ่งที่คุณยังไม่กล้า ความล้มเหลว มันคือโอกาสที่คุณไม่รู้ว่าคุณมี มันบังคับให้คุณต้องพัฒนา มันบังคับให้คุณต้องมองตัวเองให้ชัด มันบังคับให้คุณต้องเข้าใจว่า การเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่การวิ่งโดยไม่ล้ม แต่เป็นการล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าคุณจะถึงฝัน ทุกครั้งที่คุณล้ม อย่ากลัว อย่าเสียใจ แต่จงถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม คุณกำลังเดินไปใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณเจ็บ คุณกำลังสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณกำลังเรียนรู้บทเรียนที่ไม่มีในห้องเรียน จำไว้ ความล้มเหลวไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่มันทำให้คุณเติบโต แข็งแกร่ง และไม่กลัวอะไรอีกต่อไป คุณล้ม คุณเจ็บ คุณท้อ แต่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังพยายาม นั่นแหละ นั่นคือพลัง นั่นคือความยิ่งใหญ่ และสิ่งที่คุณกำลังสร้าง ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่มันคือตัวคุณ เวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุด ที่เกิดจากไฟ แห่งความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู มันคือครู ผู้ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุด ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณกำลังเติบโต ทุกครั้งที่คุณเจ็บ คุณกำลังเรียนรู้ ทุกครั้งที่คุณท้อ คุณกำลังสร้างพลัง ที่จะทำให้คุณไปไกลกว่าที่คุณเคยฝันเอาไว้ และเมื่อวันหนึ่ง คุณประสบความสำเร็จ คุณจะมองย้อนกลับไป แล้วรู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่เคยล้ม เพราะถ้าไม่มีความล้มเหลว คุณคงไม่เคยรู้ว่าคุณแข็งแกร่ง มากแค่ไหน ความล้มเหลว หลายคนมองมันเป็นตราบาป เป็นสิ่งที่บอกว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือฉันไม่มีทางทำได้ แต่แท้จริงแล้วความล้มเหลวไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อทำลายคุณ มันถูกสร้างมาเพื่อทดสอบคุณ และทำให้คุณเก่งขึ้น ถ้าชีวิตเป็นสนามรบ ความล้มเหลวคือการฝึกซ้อมที่โหดร้าย มันทำให้คุณรู้ว่าคุณยังขาดอะไร มันทำให้คุณเรียนรู้วิธีต่อสู้ มันทำให้คุณพร้อมสำหรับศึกใหญ่ที่กำลังรออยู่ข้างหน้า ถามตัวเองสิ ถ้าไม่มีความล้มเหลว คุณจะรู้จักความพยายามจริงๆไหม ถ้าไม่เคยพลาด คุณจะเข้าใจรสชาติของความชนะได้ลึกแค่ไหน และถ้าไม่เคยเจ็บ คุณจะรู้จักการลุกขึ้นอย่างภาคภูมิได้หรือเปล่า ความล้มเหลว มันคือบทพิสูจน์ที่ธรรมชาติใช้กรองคน กรองระหว่างคนที่อยากได้เฉยๆ กับคนที่เอาจริง จนยอมสู้ต่อไป แม้จะเจ็บสักกี่ครั้งก็ตาม จำไว้ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณจะได้บทเรียนใหม่ บางครั้งบทเรียนนั้นอาจโหดร้าย เจ็บปวด แต่มันคือบทเรียนที่ไม่มีวันหาได้จากตำราเล่มไหน เพราะนี่คือบทเรียนที่ชีวิตบังคับให้คุณเข้าใจ คุณลองสังเกตไหม ตอนที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี คุณแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ตอนที่ล้มเหลว ตอนที่เจ็บจริงๆ คุณกลับคิดใหม่ หาทางใหม่ และเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ความล้มเหลว จึงไม่ใช่เครื่องหมายบอกว่าคุณแพ้ แต่มันคือขั้นตอนหนึ่งของการเดินทาง ขั้นตอนที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากเจอ แต่เลี่ยงไม่ได้ และคนที่จะไปถึงฝันได้ คือคนที่ยอมรับความจริงข้อนี้ คุณลองนึกถึงเมล็ดพืช กว่ามันจะงอก มันต้องแตกเปลือก กว่ามันจะเติบโต มันต้องถูกดินทับ ถูกฝนสาด ถูกแดดเผา แต่ทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง และคุณก็เช่นกัน ความล้มเหลวคือดินที่กดทับคุณ ความผิดหวังคือฝนที่ทำให้คุณเปียกปอน แต่ทั้งหมดนั้นกำลังบ่มเพาะให้คุณ งอกงาม อย่าลืมว่า เพชรที่สวยงามที่สุด ไม่ได้เกิดจากการถูกปกป้อง แต่มันเกิดจากแรงกดดันมหาศาลผ่านเวลาที่ยาวนาน คุณเองก็เช่นกัน ทุกครั้งที่ล้มเหลว คุณกำลังถูกขัดเกลา ถูกกดดัน ถูกบีบคั้น เพื่อกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง ดังนั้น อย่ากลัวที่จะล้ม อย่าหนีจากความเจ็บปวด จงมองมันตรงๆ แล้วถามว่า นี่กำลังสอนอะไรฉันอยู่ เพราะสุดท้าย ความล้มเหลวที่คุณเผชิญวันนี้ จะกลายเป็นเรื่องเล่าแห่งแรงบันดาลใจในวันพรุ่งนี้ มันจะกลายเป็นหลักฐานว่าคุณไม่ได้ยอมแพ้ และมันจะทำให้ความสำเร็จที่คุณได้รับ มีค่ามากกว่าที่คุณเคยจินตนาการเอาไว้ ความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูบานแรกของความสำเร็จ คุณต้องเลือกว่าจะหยุดอยู่ตรงนั้น หรือจะเดินทะลุมันไป และผมอยากบอกคุณว่า คุณมีพลังพอที่จะก้าวข้ามมันได้ ลุกขึ้นใหม่ สู้ใหม่ แล้วสร้างตำนานของตัวเองขึ้นมา
1. ความจริงของความล้มเหลว ความล้มเหลว คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครเกิดมาแล้วสำเร็จตั้งแต่ก้าวแรก เด็กที่เพิ่งหัดเดิน ล้มกี่ครั้ง ก่อนจะก้าวได้ นักดนตรีที่เล่นเก่ง พลาดกี่โน้ต ก่อนจะบรรเลงเป็นเพลง นักธุรกิจที่ร่ำรวย ขาดทุนกี่ครั้ง ก่อนจะสร้างอาณาจักร ทุกคนต้องผ่านบทเรียนจากความล้มเหลว แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทนได้ บางคนล้มครั้งเดียวก็ถอดใจ บางคนเจอคำดูถูกเล็กๆ น้อยๆ ก็ยอมแพ้ พวกเขาหยุดเดิน ทั้งที่เส้นชัยยังรออยู่ข้างหน้า ความจริงก็คือ ความล้มเหลวไม่เคยเป็นศัตรู มันคือบททดสอบว่า คุณอยากได้ความสำเร็จแค่ไหน คุณกล้าพอที่จะยอมล้มอีกกี่ครั้ง เพื่อไปให้ถึงหรือไม่ ใครก็ตามที่คิดว่า ความล้มเหลวคือจุดจบ เขาจะหยุดอยู่ตรงนั้นทันที แต่ใครที่มองว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ เขาจะเดินต่อไป และสุดท้ายก็ไปถึงจุดที่ฝันไว้ 2. วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นพลัง เวลาคุณล้ม คุณมีสองทางเลือก 1. คือใช้มันเป็นเหตุผลที่จะเลิก 2. คือใช้มันเป็นเชื้อเพลิงที่จะลุกขึ้น ถ้าคุณเลือกทางแรก คุณจะไม่มีวันได้รู้เลยว่า คุณไปได้ไกลแค่ไหน แต่ถ้าคุณเลือกทางที่สอง คุณจะได้พลังบางอย่างที่ไม่มีใครหยิบยื่นให้คุณได้ ความล้มเหลว มันทำให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง มันทำให้คุณมองเห็นข้อผิดพลาด มันทำให้คุณรู้ว่าคุณยังไม่เก่งพอ และเมื่อคุณรู้ คุณจะมีโอกาสแก้ไข คุณจะได้โอกาสสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จำไว้ คนที่ไม่เคยล้มเหลว มักจะเปราะบาง เพราะเขาไม่เคยรู้ว่าความเจ็บจริง ๆ เป็นยังไง แต่คนที่ล้มหลายครั้ง เขาจะมีแผล มีรอยบาด มีร่องรอยของการต่อสู้ และสิ่งเหล่านั้นแหละ ที่ทำให้เขาแข็งแรงจนยากจะถูกทำลาย วิธีที่จะเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นพลังคือ อย่าหนีจากมัน จงเผชิญหน้า มองมันตรงๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน ฉันจะใช้บทเรียนนี้เพื่อก้าวต่อไปยังไง ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้น คุณไม่ได้กลับไปเริ่มที่ศูนย์ คุณเริ่มใหม่จากศูนย์บวกประสบการณ์ และประสบการณ์นั่นแหละ ที่จะเป็นอาวุธลับของคุณ 3. ปิดแรงบันดาลใจ อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะความล้มเหลวไม่ใช่ป้ายบอกว่า คุณไม่คู่ควร แต่มันคือสัญลักษณ์ว่า คุณกำลังพยายาม ถามตัวเองเถอะ คุณอยากจบชีวิตนี้โดยไม่มีความล้มเหลวเลยใช่ไหม เพราะคุณไม่เคยกล้าลองทำอะไรจริง ๆ ใช่หรือไม่ หรือคุณอยากจบชีวิตนี้ด้วยร่องรอยของความล้มเหลวหลายครั้ง แต่ทุกครั้งคือหลักฐานว่าคุณกล้าที่จะใช้ชีวิต สุดท้ายความสำเร็จไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากการไม่เคยพลาด แต่มันถูกสร้างขึ้นจากการไม่ยอมแพ้ ความล้มเหลวที่คุณเจอวันนี้ วันหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่คุณจะเล่าให้คนอื่นฟังด้วยรอยยิ้มว่า นี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นฉันในวันนี้ ดังนั้น ถ้าคุณล้ม อย่าโทษตัวเอง อย่าหนีจากมัน แต่จงก้าวข้ามมัน ลุกขึ้นใหม่ สู้ใหม่ และบอกกับตัวเองว่า ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ที่จะพาฉันไปถึงความสำเร็จ ความล้มเหลวคือเส้นทาง ไม่ใช่กำแพง คุณรู้ไหม ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่า ล้มเหลว แต่คือกลัวล้มเหลวจนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย หลายคนมีความฝัน อยากเป็นนักเขียน อยากทำธุรกิจ อยากประสบความสำเร็จ แต่พอคิดถึงคำว่า ถ้าล้มเหลวล่ะ เขาก็หยุดอยู่ตรงนั้น โดยที่ยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำความจริงคือ คุณไม่มีวันหนีความล้มเหลวไปได้หรอก ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไร หรือไม่ทำอะไรเลยก็ตาม แต่สิ่งที่ต่างกันคือ คนที่เลือกเผชิญหน้ากับความล้มเหลว เขาจะได้บทเรียน ได้ประสบการณ์ ในขณะที่คนที่หลบหนี จะได้เพียงความเสียใจว่า ฉันไม่เคยลอง ความล้มเหลวคือการเพาะเมล็ดแห่งปัญญา คุณเคยปลูกต้นไม้ไหม เมล็ดเล็กๆ ถูกฝังลงไปในดินที่มืดและอึดอัด ถ้าเมล็ดนั้นคิดว่าที่นี่คือจุดจบ มันก็จะเน่าไปอย่างนั้น แต่ถ้ามันอดทน รากจะงอก ใบจะผลิ และมันจะกลายเป็นต้นไม้ที่เติบโตยีเยื่องมากกว่าเดิม ชีวิตคุณก็เหมือนกัน ความล้มเหลวคือดินที่กดทับคุณ มันทำให้คุณอึดอัด เจ็บปวด ท้อแท้ แต่ถ้าคุณยอมให้มันบ่มเพาะคุณ คุณจะเติบโตและงดงามยิ่งกว่าเดิม ความล้มเหลวคือสนามซ้อมของนักสู้ นักมวยที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ได้เกิดจากการชนะทุกครั้ง แต่มาจากโดนต่อยล้มแล้วลุกขึ้น ซ้อมแล้วซ้อมอีก จนร่างกายแข็งแกร่ง และจิตใจไม่ยอมแพ้ คุณเองก็เหมือนนักสู้ ทุกครั้งที่ล้มเหลวคือการซ้อม ซ้อมให้คุณรู้จักความอดทน ซ้อมให้คุณรับแรงกระแทกได้มากขึ้น ซ้อมให้คุณเข้าใจว่า ชัยชนะจริง ๆ ต้องแลกมาด้วยความพยายามและบาดแผล ความล้มเหลวคือกุญแจของความสำเร็จ ทุกความล้มเหลวคือกุญแจดอกหนึ่ง บางครั้งคุณอาจจะต้องลองหมุนหลายดอก ประตูถึงจะเปิด และเมื่อมันเปิดออก คุณจะเข้าใจทันทีว่า ถ้าไม่มีความพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณคงไม่มีวันก้าวผ่านบานประตูนั้นได้เลย ลองคิดถึงโทมัส เอดิสัน เขาล้มเหลวกว่า 1,000 ครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟสำเร็จ แต่เขาไม่เคยเรียกมันว่า ความล้มเหลว เขาบอกว่า ฉันแค่ค้นพบวิธีที่ไม่ได้ผลเป็นพันๆวิธี จนกว่าจะเจอวิธีที่ได้ผล ความล้มเหลวคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ ดังนั้น ถ้าคุณกำลังล้มเหลวในตอนนี้ อย่าเพิ่งเกลียดมัน อย่าเพิ่งหนีมัน จงมองมันเป็นของขวัญ เพราะในความล้มเหลวนั้น ซ่อนคำตอบบางอย่างที่คุณยังไม่เห็น ซ่อนพลังบางอย่างที่คุณยังไม่ปลดปล่อย และซ่อนตัวตนที่แข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยรู้จัก วันหนึ่ง เมื่อคุณเดินไปถึงความสำเร็จ คุณจะหันกลับมามองความล้มเหลวเหล่านั้น แล้วพูดได้เต็มปากว่า ขอบคุณที่เคยทำให้ฉันล้ม เพราะถ้าไม่มีวันนั้น วันนี้คงไม่มีฉัน
คุณรู้ไหม คนที่ไม่เคยล้มเหลวเลย คือคนที่ไม่เคยพยายามทำอะไรใหม่ ๆ เลยต่างหาก ถ้าคุณกำลังเจอความผิดพลาดในชีวิต นั่นไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณกำลังก้าวเดิน คุณกำลังออกจากพื้นที่ปลอดภัย และกำลังพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ลองคิดถึงเด็กที่หัดเดิน เด็กทุกคนล้มเป็นร้อยครั้งกว่าจะยืนได้ แต่ไม่มีใครหยุดเพราะการล้ม เพราะการล้มคือบทเรียนที่บอกว่า ขาจะต้องมั่นคงขึ้น สมดุลต้องดีขึ้น และในที่สุด เด็กคนนั้นก็เดินได้ วิ่งได้ และใช้ขาของเขาพาไปสู่อนาคต ชีวิตของคุณก็เช่นกันครับ ความล้มเหลวแต่ละครั้งไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำลายคุณ แต่มันถูกส่งมาเพื่อขัดเกลาคุณ ให้แกร่งขึ้น เฉียบคมขึ้น และพร้อมสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ถามตัวเองสิ คนที่ประสบความสำเร็จบนโลกนี้ มีใครบ้างไหมที่ไม่เคยล้ม โทมัส เอดิสันล้มเหลวมากกว่าพันครั้งกว่าจะเจอหลอดไฟ แจ็ค หม่าถูกปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนสร้างอาลีบาบา สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างเอง ก่อนจะกลับมาเปลี่ยนโลกอีกครั้ง ทุกเรื่องราวของพวกเขาบอกสิ่งเดียวกันว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือบันไดที่พาคุณขึ้นไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังล้มเหลว อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในตัวเองเพราะนี่อาจไม่ใช่สัญญาณที่บอกว่าคุณควรหยุด แต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางของผู้ชนะจำไว้ครับ ทุกแผลเป็นคือเหรียญรางวัล ทุกความผิดพลาดคือครูผู้ยิ่งใหญ่ และทุกการล้มลง ถ้าคุณลุกขึ้นใหม่ มันจะเป็นพลังที่ไม่มีอะไรหยุดคุณได้
คุณอาจจะเจ็บปวดวันนี้ แต่วันหนึ่งคุณจะขอบคุณความล้มเหลว ที่ทำให้คุณโตเกินกว่าที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปได้ เพราะคนที่ไม่เคยล้ม ก็คือคนที่ไม่เคยยืนรู้จักการยืนขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ลองมองไปรอบๆโลกนี้ดูสิ ทุกคนที่คุณเคยได้ยินชื่อเสียง ทุกคนที่คุณเคยชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักวิทยาศาสตร์ ศิลปิน นักกีฬา หรือแม้แต่คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณในวันนี้ ทุกคนล้วนผ่านความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น และความล้มเหลวนั้นไม่ได้ฆ่าพวกเขา แต่กลับเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น หลายครั้งความล้มเหลวจะมาในรูปแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว คุณอาจถูกปฏิเสธ คุณอาจสูญเสีย คุณอาจถูกหัวเราะเยาะจากคนรอบข้าง ที่ไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้ แต่จำไว้นะ ความล้มเหลว ไม่ใช่หลักฐานว่าคุณไม่คู่ควร มันเป็นเพียงการทดสอบว่าคุณคู่ควรแค่ไหน ความล้มเหลวคือกระจกที่สะท้อนความจริง มันบอกเราว่า วิธีที่เราใช้ยังไม่ถูก มันบอกเราว่าเรายังต้องพัฒนาอีกมากแค่ไหน และมันบอกเราว่าเรามีความกล้าที่จะลองทำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฝันอยู่เฉยๆ เพราะคนที่ไม่เคยล้ม ก็คือคนที่ไม่เคยพยายามอะไรเลยเช่นกัน ในความจริงที่โหดร้ายของโลกนี้ ไม่มีใครจดจำว่าคุณล้มเหลวมากี่ครั้ง แต่พวกเขาจะจำว่าคุณลุกขึ้นกี่ครั้ง พวกเขาจะเห็นว่าคุณกลายเป็นใคร หลังจากผ่านความล้มเหลวนั้นมา และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความล้มเหลวมันสอนคุณในแบบที่ความสำเร็จไม่มีวันสอนคุณได้ ความสำเร็จอาจทำให้คุณมั่นใจ แต่ความล้มเหลวจะทำให้คุณถ่อมตัว เรียนรู้และกลายเป็นนักสู้ อย่ากลัวที่จะล้ม แต่จงกลัวการไม่ลุกขึ้นมาอีกครั้ง เพราะตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ คุณยังมีโอกาสเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของคุณเสมอจำไว้นะ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่มันคือเครื่องหมายที่บอกว่า คุณกำลังเดินอยู่บนถนนของคนที่กล้าลงมือจริง ๆ เพราะคนที่ไม่เคยล้ม ก็คือคนที่ไม่เคยก้าวไปไหนเช่นกัน ดังนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังเจอความล้มเหลว ขอให้คุณยิ้มออกมา และบอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือก้าวใหม่ของฉัน แล้ววันหนึ่ง เมื่อคุณหันกลับมามอง คุณจะภูมิใจว่า ทุกบาดแผล ทุกน้ำตา และทุกความพ่ายแพ้ที่ผ่านมา คือสิ่งที่หล่อหลอมให้คุณกลายเป็นตัวคุณในวันนี้ ความล้มเหลวจึงไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่มันคือเพื่อนแท้ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามไว้เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆในทุกๆวัน